สวัสดีค่ะท่านลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ขอเปิดการรีวิวรถ Ford Ranger นะคะ ภายในตัวรถก่อนเลยเพราะว่า ทุกครั้งนะคะในทุกๆคลิปนะคะเรลินจะเปิดจากภายนอกตัวรถวันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศเป็นภายในตัวรถก่อนนะคะ ในรุ่นนี้นะคะก็เป็น Ford Ranger นะคะ ในรุ่นของ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดกันนะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที ค่ะที่มากับราคามาตรฐานที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ แต่เรลินทำโปรโมชั่นนะคะที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ภายในนะคะอรรถประโยชน์นะคะ เราเริ่มกันด้วยนะคะ กุญแจนะคะที่เรามีมาให้จากโรงงานเป็นกุญแจแบบรีโมทเลยนะคะ แบบ Central Lock Immobilizer มีสัญญาณการขโมยด้วยให้แบบนี้ไปสองชุดกันเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมนะคะกับการอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้าระบบปัดน้ำฝนเป็นระบบออโต้ให้นะคะ มีหน้าจอนะคะ ซึ่งเป็นในหน้าจอของซิงค์ใหม่นะคะ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ที่รองรับในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะคะ สามารถโชว์ในเรื่องของแอปพลิเคชันแผนที่นำตานำทางนะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะคะ เข้ากับ ยู เอส บี ที่เรามีให้ภายในตัวรถ สอง ตำแหน่งแบบนี้เลย แล้วก็มีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนี้นะคะ เราจะเพลิดเพลินกับการฟังเพลงนะคะ Entertainment เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หรือว่า Bluetooth จากเพลงจากมือถือเข้าด้วย เข้าที่ตัวเครื่องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังโชว์แผนที่นำทางบนหน้าจอนี้ได้ด้วย และที่สำคัญหน้าจอนี้ยังแฝงไปด้วยนะคะ หน้าจอนี้ยังแฝงไปด้วยนะคะ ความปลอดภัยในด้านของ Emergency Assistance ด้วยค่ะ ก็จะเป็นระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ กรณีลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ จะมีการเชื่อมไปยังหน่วยแพทย์ฉุกเฉินศูนย์นเรนทรให้ด้วย รุ่นนี้เราก็จะมากันพร้อมกับความปลอดภัยด้านถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ แล้วก็มีระบบล็อกเด็กนะคะ เนื่องจากรุ่นนี้เป็นรถสี่ประตู รถแนวออกครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีเด็กเล็กแล้วก็จะมีระบบล็อก ไอโซฟิก ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของป้องกันล็อกเด็กเวลาให้เด็กเปิดประตูจากภายในตัวรถได้ด้วยค่ะ ระบบแอร์นะคะ เราให้มากันเป็นระบบ ออโต้ด้วยนะคะ มีการปรับนะคะ ความเย็นปรับระดับพัดลมได้แบบอัตโนมัติด้วยค่ะ ส่วนของคอนโซลนะคะ พวงมาลัยค่ะกับหน้าจอที่เป็นหน้าจอข้อมูลการขับขี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอที่แสดงผลแบบสีสี่สีแบบนี้เลยค่ะ ในฟังก์ชันของหน้าจอนะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆนะคะ พร้อมระบบ MyKey ให้ลูกค้าได้ใช้งาน แล้วก็ดูในเรื่องของ Range Average ในการขับขี่ข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนเลยค่ะ หน้าจอก็จะแยกสีชัดเจนให้นะคะอ่าแล้วก็ทางซ้ายนะคะ มีปุ่มควบคุมที่มันเป็นมัลติฟังก์ชันควบคุมที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ด้านขวาข้อมูลการขับขี่ปุ่มนะคะ ก็จะมีในเรื่องของระบบ Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วให้แบบคงที่นะคะ แล้วก็มีระบบ แอล ไอ เอ็ม นะคะ ที่จะเป็นระบบจำกัดนะคะ ความเร็วในการขับขี่บนตัวกุญแจให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ผู้ที่นำรถของเราไปใช้งานไม่สามารถใช้อัตราความเร็วเกินที่เรากำหนดได้สามารถตั้งได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ล็อกความเร็วแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มนะคะ ควบคุมหน้าจอนะคะ ดูข้อมูลการขับขี่หลาย ๆ อย่างบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แล้วปุ่มนะคะ เปิดปิดนะคะ ของไฟนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอ่าเป็นระบบไฟออโต้นะคะ เปิดปิดไฟแล้วก็มีปุ่มเปิดไฟส่องกระบะท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่มที่สำหรับเพิ่มแสงลดแสงหน้าจอเวลาที่แสงไฟรบกวนสายตาด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นระบบปรับกระจกมองข้างนะคะ แบบไฟฟ้าด้วยค่ะ ภายในนะคะของรุ่นโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็มากันกับชุดเบาะหนังที่เป็นหนังนะคะทำให้มาจากโรงงานเลย ก็ดูหรูหราพรีเมียมมากเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินจริงๆค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมนะคะ การตกแต่งภายนอกตัวรถกันอีกทีหนึ่งค่ะค่ะจากภายในกันแล้วนะคะ เราก็มาดูส่วนองค์ประกอบของภายนอกของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นนะคะของ New Ranger เอ็กซ์ แอล ที สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดกันนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของเขานะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร วี จี Turbo ในกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันค่ะ แล้วในด้านของความอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้แล้วนะคะ ก็ยังมีสมรรถนะในด้านของการขับขี่ด้วยค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อกแบบ เอ บี เอส ให้ทั้ง สี่ ล้อ ระบบกระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว Traction Control แล้วก็ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และสิ่งที่สำคัญนะคะ ระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม ก็มีมาในเจ้าคันนี้ด้วยค่ะแล้วในส่วนการตกแต่งนะคะของเจ้าคันนี้แคมเปญพิเศษที่เราเสนอให้กับลูกค้านะคะ ในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือโปรแกรมดาวน์ต่ำเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้อะไรบ้างแต่งยังไงบ้างเรามาดูกันค่ะคำสั่งแต่งคันนี้นะคะมาจากลูกค้าจังหวัดอุดรธานีนะคะที่เรารอจะส่งมอบกันในวันปลายอาทิตย์นี้แล้วนะคะก็ยังไงมารับชมกันนะคะว่าลูกค้าได้ต้องการอะไรบ้างในเจ้าคันนี้ค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะเราไม่ได้เสริมเพิ่มเติมหรือว่าไม่ได้เติมอะไรให้เขาเลยนะคะโครงกระจังหน้าเดิมของ Ford Ranger นะคะในโมเดลนี้นะคะก็จะเป็นโครงกระจังหน้านะคะเป็นดำเงาแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็น Glossy Black หรือว่าดำแบบ Piano Black แบบนี้นี่เลยซึ่งเป็นกระจังหน้าของโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทางโรงงานให้มาค่ะ มีการตัดขอบนะคะโครงกระจังหน้าด้วยสีโครเมียมสีบรอนซ์แบบนี้ให้ด้วยนะคะชุดไฟหน้าของเขานะคะที่เป็นระบบออโต้แบบอัตโนมัติเนี่ยมาในชุดไฟหน้าที่เป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์ที่ให้ลำแสงสว่างนะคะโคมนะคะเป็นหลอด แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะแล้วก็เราก็มีการเสริมนะคะในส่วนของคิ้วนะคะครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีชุดไฟตัดหมอกนะคะให้ความปลอดภัยมาจากโรงงานในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที คันนี้เราให้มากันอยู่แล้วค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะเรามากันในส่วนของการแต่งซุ้มล้อแล้วก็ล้อแม็กนะคะลาย ที่เป็นของ Oasis นะคะก็ลูกค้านะคะสามารถเลือกแบบและลายได้นะคะตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกนะคะก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับยางนะคะที่เป็นยาง Monster เอ ที สาม จะเป็นยาง All Terrain นะคะตัวนี้ดอกยางจะสวยมากสำหรับยางรุ่นนี้นะคะวิ่งได้ทั้ง All Road แล้วก็ Off Road แล้วที่สำคัญนะคะแม็กรุ่นนี้นะคะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วที่เราอัปเกรดให้นะคะในซีรีส์ของยางที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด กันค่ะ คิ้วล้อนะคะเราก็ตกแต่งเป็นแบบเรียบให้นะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกทั้งแบบเรียบแล้วก็แบบมีหมุดได้นะคะก็จะเป็นการยิงซิลิโคนแนบกับตัวถังรถนะคะไม่ให้น้ำเข้าแล้วก็เป็นการเก็บงานเรียบแล้วก็ไม่เจาะไม่ทำลายตัวถังด้วยค่ะ ด้านข้างค่ะลายกราฟิกสติกเกอร์นี่เลยค่ะอันนี้นะคะลูกค้าออกแบบนะคะเป็นคอนเซปต์ของลูกค้าเองนะคะก็จะเป็นชื่อหรือเป็นนามสกุลของลูกค้าสามารถแจ้งเราได้นะคะแล้วก็เป็นลายนะคะเหมือนลายสายฟ้านะคะเป็นสัญลักษณ์ทางธุรกิจที่ลูกค้ามีนะคะตัวนี้แจ้งเราให้สามารถทำการออกแบบได้นะคะว่าต้องการตรงไหนจุดไหนเพิ่มเติมยังไงค่ะ ส่วนของด้านข้างยังมีเพิ่มด้วยชุดเบ้ากันรอยกันมือนะคะเปิดประตูให้นะคะทั้งสี่ด้านสี่ชิ้นนะคะก็จะเป็นการป้องกันในส่วนของการโปรเทคนะคะสีไม่ให้มีรอยขูดขีดเวลาเราเปิดปิดประตูนะคะเล็บจะไปทำการแบบโดนตัวถังรถทำให้มีรอยได้ตัวนี้ก็เป็นการโปรเทคไว้นะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ประตูเราติดตั้งให้ทั้ง สี่ ชิ้น สี่ ประตูเลยนะคะ ราวหลังคานะคะ ก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบ Wildtrak ตัวนี้นะคะ จะเป็นราวหลังคาสีโครเมียมบรอนซ์เงินเข้ากับสีตัวรถเลยค่ะ มีใส่ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ เพิ่มความออฟโรดในการใช้งานนะคะ กับ roll bar ขายาวนะคะ เป็น roll bar ออฟโรดของ Hagen นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีลูกเล่นมีกิมมิค ให้ลูกค้านะคะนิดนึงนะคะ ดูเป็นออฟโรดมากขึ้น แล้วก็ด้านบนหัวกระบะนะคะ เราก็ มีการเสริมนะคะ ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์แสงสีขาวขณะถอยด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสปอตไลท์สว่างเลย ส่วนไฟท้ายนะคะ เราทำการครอบชิ้นงานนะคะ ครอบไฟท้ายให้เป็นการป้องกันนะคะ ในส่วนของการถอยชนนะคะ ตัวโคมไฟท้ายให้ปลอดภัยแล้วก็ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ชิ้นหนึ่งนะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์ที่เราเพิ่มให้ใส่ข้อเป้ามือเปิดฝาท้ายประตูให้นะคะ ในของส่วนของรุ่นนี้ กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเดิมของโรงงานที่มีมาให้แล้วนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้พร้อมกับมีเซ็นเซอร์นะคะ ที่เป็นเซ็นเซอร์สัญญาณนะคะ ความปลอดภัยในเรื่องของการถอยจอดค่ะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะในการตกแต่งนะคะในความต้องการของลูกค้าที่เรามีโปรโมชั่นให้นะคะ ในราคาพิเศษนะคะ แจ้งเตือนแจ้งลูกค้านะคะว่าล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่เราจะไปพบกับ Next Gen Ranger นะคะ ในไม่อีกกี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ จะมีการเปิดตัวนะคะในงานมอเตอร์โชว์ที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนมีนานี้ด้วยค่ะลูกค้ายังไงมารอชมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะยังคงมีจำหน่ายให้นะคะ ทั้งเกียร์ธรรมดานะคะ รุ่น สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล ที เอ็ม ที นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดในราคาที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะทำราคาพิเศษลดโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าล็อตสุดท้ายนะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับรุ่น เอ็ม ที เกียร์ธรรมดา และในรุ่นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคา เก้าแสน สองพัน บาทนะคะ ก็ทำราคาให้นะคะ เหมือนเจ้าคันนี้เลยค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยังไงรีบจองรีบตัดสินใจนะคะ ยังคงมีสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ อยู่ที่ หก สีนะคะ ก็จะมีสีดำ สีขาว สีบรอนซ์นะคะ ซึ่งเป็นสีเหมือนคันนี้เลย แล้วก็สีแดง สีน้ำเงิน สีเทาดำค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็รีบตัดสินใจนะคะ ในส่วนท้ายนี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเรรินด้วยนะคะ ช่องฟอร์ดพระประแดง by เรรินฟอร์ดใจดีค่ะสำหรับการรีวิวนะคะ คลิปทุกๆคลิปถ้าถูกใจลูกค้าท่านใดนะคะ แคปหรือว่า ติดต่อ contact เข้ามาคุยกันนะคะ ช่องทางที่เรลินทิ้งไว้ให้เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่าลิงก์ท้ายคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถ contact มาปรึกษาแคมเปญโปรโมชั่นพูดคุยกันนะคะ เรามีบริการให้ลูกค้าถึงที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เรลินด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe กดติดตามนะคะ กันไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ การรีวิวรถ Ford ทุกรุ่นของ Ranger นะคะ หรือว่าในรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Everest นะคะ หรือว่ารุ่นที่เป็น High Series อย่าง Wildtrak นะคะ ก็มารับชมกันสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ